เหลือ บีน่าจะเหลือหนึ่ง อะ
Uh, pass one one F one F B one F. Dead.
เฮ้ยไอ้กลางอาณาเขตมึงเนี่ยโป่ปะเนี่ย
ไปช่วยเพื่อนเส ทีมเราอยู่ครบเลย
หายแล้วพี่ โอ้โหไม่ตายเฮียนิดเดียว ไปขวามือพี่อ่ะ ขวาอีกตัวหนึ่งขวาไกล นั่งอยู่ในซอกมั้ง เพราะว่ามันปะทะกับผมมันซากเออซอกนั่นแหละ
You have nade.
L L L.
คอขาดตะนอพี่กู ยิง สวย
Super low, super low.
มันรัดยังไงวะ
อีกตัวหนึ่งมันน่าจะเฝ้าพี่อยู่ดีเพราะพี่วางที่วาง
Think uh under.
เอ้า ไอสัตว์
มันอยู่ข้างล่างเหรอ
เฉย
เออข้างล่างข้างล่าง ไอ้เหี้ยยี่สิบสองวิ ไม่มีหรอกไปคือ
เฉยเวลาเวลา
เชื่อผมผมเรียน หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่างเห็นปืนมันโผล่
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
โดนนั่นน่ะ โผล่ไปยิง สวย ขวามือ สวย
Right side.
น่าจะอยู่ด้วยกันมั้งเอ้ยเอ้ยตัวสุดท้ายนี่เอดับเอดับเอดับคมคมคมอย่าอย่าแลกนะถ้าไม่จำเป็น โอ้โหมันได้ยินเสียงพี่แล้วมันเล็งรอพี่แล้วอย่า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 ออกอย่าออกมันอยู่ขวามันอยู่ขวา
เอื้อ โอ้ยโอ้ย โอ้ ลงบนราคาเช็คหน่อย บนข้างบน
Back, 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 back.
โอ้นิดเดียวโคตรซากเลยนี่ระเบิดผมขึ้นไปได้สองแน่
Nice.
อ่ะโดดสวย อยู่บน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  เหี้ยลูกซอง โอ้ยเหี้ยแม่งติดแฟด
ไอ้เหี้ยไปเองแล้ว
ไอไหนจะไปไหนมันบังคับให้วางแค่อี เออไม่อยู่อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายเออซ้ายซ้ายซ้ายมองซ้ายไว้มองซ้ายไว้อย่างเดียว มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันย่องมาแล้วซ้ายซ้าย มันยังลังเลหาพี่ไม่เจอย่องมาแล้วเต็มตัว มันจะปาระเบิดเข้าวะ ยิง แฟดจะทำอะไรพี่กูได้เนาะ
ขวาออกขวาเจอเลย ไอสัตว์สเปรย์ทั้งหมดนะ
ลนนี่
เดี๋ยวกูสโมกให้เดี๋ยวกูสโมกให้ ไปวางไปวางไปวางตรงนี้ เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก
ผ่าน หัว อุ้ยไม่ตาย
ยังไงอะบอมอยู่ที่กูไอสัตว์ อุ้ย
เกือบนะ อย่าเทอย่าเทอย่าเท
อืม
บอกอยู่ว่าอย่าเท สอง
จบ
โอ้ย
ถึงเวลาล้างท่อไอ้เหี้ย
โอ้พี่พานแม่งมันก็ลูกซอง
อยู่ไหน
น่าจะเชื่อมวะ
อืม
ศึกลูกซองดวลลูกซองไอ้เหี้ย
มามาเข้ามา เฮ้ยลงลง ซ้ายมือตัวสุดท้ายซ้ายมือ อยู่หลังมึงมันจะวิ่งใส่มึงแล้วเตรียมดักเลย เอา อืม อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนที่น่าจะโดนชีตของแท้เนี่ย
ไอสัตว์ลอยนะทะลุมาขนาดนั้นไอ้เหี้ยไม่เห็นมั้ง ไปไปไปเข้ามุมอร่อย
ยิงกูก่อนนะโดดยิงกูก่อนนะวายจุดไปก่อน จุดคิดอะไรไม่ออกบอกจุด โอ้โห
จบไหม
โอ้โหเหี้ย
นึกไม่ออกบอกลูกซอง
อุ้ย เหี้ยมันจอห์นวูนะพี่
จอนบูเม็ดเดียว ล้อมหน่อยลง ไอ้เหี้ยหายวะ
มันจะไปไหนมันก็อยู่นี่เลยมันไปไหนไม่ได้หรอก
อืม
เฮ้ย
ขวา
โอ้ยเหี้ยเฮ้ย
<laughs> โอ้ยบูบู
โดนไปโดนไปโดนไป เฮ้ย อุ้ย
จบ
รถกูมีหน้าที่บอก บล็อกแปดไล่เฉยๆ
ไอสัตว์ ขวา โอ้ย จบ เอาให้ได้ลง
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด เลย
โอ้ยสัตว์เป็ดเป็ดเป็ดตัวสุดท้ายในโม่งในโม่ง
ชิบหายแล้วเป็ดในโม่งที่
ไปทางนั้นไปทางนั้นอร่อยมาเลยนะ มันอยู่ขวายังไม่เห็นมึงรู้นั่นยิง มันดักมึงอย่าออกโดดโดดขึ้นเอา อืมกูบอกว่าอย่าโดดกูบอกให้โดดขึ้นทาง
โอ้
ได้หนึ่ง อยู่ที่กูอยู่ที่กู โดนดิ ไอ้ไอ้โดนหลง
ไอ้เชี่ย แค่นั้นเลย
หลงช่วยหน่อย
เรียกกูช่วย
ไอ้เหี้ยไอ้ตัวที่สองมันฟุกเข้าหัวไอ้สัตว์ จะมอบตัวแล้วไงไอ้สัตว์ตะตัวที่สอง โอ้ยหลงไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยปืนแจมเหรอ หลงปืนแจม อยู่ในอยู่ในสโมก เอาแฟตไหม ไม่ต้อง
โอ้โหปืนเอ้ย หมายเหี้ยมันดันมา วางแล้ว
<laughs> ระยะอร่อย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้าหัวกู
เขาเรียกว่าทีมเวิร์กอีน้อง เฮ้ยชิบหาย
ทีมเวิร์ก้
โอ
หายละ เดินมาซะดังขนาดนั้นไอ้เหี้ย
อุ้ย ชิบหาย bomb drop ไอ้เหี้ย แล้วโดดใส่ไฟกูด้วยนะประเด็น อยู่ข้างบนพี่สวย อยู่ในห้องอยู่ในห้อง โอ้ยอีเหี้ยไปไงลูกซอง เดี๋ยวนัดเดียว เฮ้ยเอาวะเอาซองชักเจอช่องซองรัวเฮ้ย เฮ้ย ยิงออกไปแล้วยิงออกไปแล้วยิงเลย อ๋อยึกยักยึกยัก
ไอ้สัตว์ซองกับซองไอ้เหี้ย <laughs> มันอยู่ที่ใครนิ่งกว่ากันไอ้น้อง <laughs>
โอ้ย
อืม
รอมุมว่างเลยวะ
เอาหาย
มันตายแล้วไงตัวหนึ่งอะ
ล้อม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  ล้อมล้อมล้อม ล้อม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 ลูกซอกกูโลโล เอา
อะไรอะ
ตกตาย
<laughs>
ปิดทางปิดทาง อยู่นี่
โอ้ย แบบ
เฮียคมคม วางเลยวางเลยมันน่าจะเจ็บหนักอะ เอาดิ จะไป <laughs> ชีเตอร์ เฮ้ย